อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย
Hey new out Robux Mart.
To Mamie.
Koha.
U Kantang to a Siwa, two core Japan Robux.
Heyud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tumni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ Yo what's up กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ เราอยู่กันใน map Blox-Ten Insomnia นะฮะใช่ฮะ เราอยู่กันใน map Blox-Ten Insomnia นะฮะคุณผู้ชม จากการอ่านชื่อเนี่ยเดาได้นะฮะ น่าจะเป็นเกมเบ็นเท็นอย่างแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าเกมเบ็นเท็นนี้ฮะไม่เหมือนเกมเบ็นเท็นเกมอื่นๆเว้ย เพราะเกมเบ็นเท็นนี้ผมคุณผู้ชมมันจะออกผสมแนวเนื้อเรื่องหน่อยๆนะฮะนิดเดียว แล้วก็มีแบบให้เราไปฟาร์มนะมันจะผสมแนวเนื้อเรื่องหน่อยๆของมันนะฮะและอย่างหนึ่งคือปกเกมมันสวยมาก <laughs> ไอ้ปกเกมตรงนี้เนี่ยแม่งสวยจัดๆเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคโอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะฮะผมไปเห็นต่างชาติเขาเล่นมาน่าสนใจ ผมเลยอยากมาลองเล่นมั่งนะฮะคุณผู้ชม โอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าเกมดีกว่าเข้าเกมมานะครับผมคุณผู้ชมเข้าเกมมาก็มีเสียงซึ่งขอปิดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมเราต้องกดอ่าผมไม่เคยเล่นผมต้องกด new game ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นฉากข้างหลังรู้สึกเหมือนแบบไอตอนที่เบนไปเจอออมเมนทิกเลยว่ะนี่ไงให้เรามาตรงนี้ นี่มันป่าที่เบนมาเจอออมเมนทิกนี่ว่ะคุณผู้ชมมันเป็นปิดเทอมซัมเมอร์วันแรกของเบนนะฮะแล้วเบนก็มากับปู่แม็กนะฮะคุณผู้ชม เราต้องคุยกับตัวนี้แน่นอนเลย เพราะมันเป็นตัวเดียวที่เราคุยได้ โอ้โหตัวหนังสือมันเล็กจัดๆเลยอะ โอเคไม่เป็นไรเราไม่อ่านอยู่แล้วเรารับ ให้ไปหาท่อนไม้ เฮ้ยคุณผู้ชม นี่ก็เหมือนในเรื่องนี่ตอนที่เบนเอ้ยไม่ใช่สิตอนที่เบนไปเจอออกมาทิกเนี่ยรู้สึกเบนมันจะไปเดินเล่นหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะเบนมันออกไปเดินเล่นในป่านะฮะรู้สึกว่ามันจะไปหาท่อนไม้หรือว่าโกรธเควนหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละเก่ามากไม่ได้ดูมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย แต่ quest บอกโอ้โหชัดเจนมากครับผมคุณผู้ชมใจจัดเลยอะ quest บอกโคตรใหญ่เลยฮะตรงไหน ข้างหน้านั่นเหรอรู้สึกระยะห่างไม่ลดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย what มีอุกกาบาตตกลงมา มันต้องเป็นออมเมนชิกแน่ๆคุณผู้ชม เฮ้ย จากการคาดเดาและการสมตะสมตะให้แล้วมันต้องเป็นออมเมนชิกแน่ๆเลย ผมแล้วว่าต้องใช้แน่ครับผมคุณผู้ชม รูปอย่างนี้ชัดเลยครับชัดเลย ผมมาคิดว่าเขาบอกเป็นเนื้อเรื่องแต่ไม่คิดว่ามันจะทำเนื้อเรื่องได้มาอย่างนี้นะเนี่ยตอนแรกอ่ะ อ่ะ ถ้ากูเอาไปลงไปเอาอเมทิกไม่ได้เนี่ย อ๋อนี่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  นี่ครับเหมือนในเรื่องเลยอ่ะเป็นกระสวยอเมทิกเนี่ย เย้แค่ โคตรเท่เลยผมคุณผู้ชม ไหนเปิดดูสิ เย้เท่ อุ้ย อุ้ยเอาไม่ออกเอาไม่ออกทำไงดี เฮ้ย เพื่อเอามาทิกมาเค <laughs> เหมือนในเรื่องเกิน เหมือนจริงเหมือนจริงอันนี้เหมือนจริง <laughs> ไอ้นี่ฮะ เลือก Start Alien เราจะมี Alien ตัวไหนเป็นตัวแรก Info Arm Diamond Head แล้วก็มี Heat Blast พอ Diamond Head ดีกว่าครับคุณผู้ชม มันเป็นเพชรอะชื่อผมก็เพชร เท่ดี <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันเลือกตัวนี้ละเออโหลดตัวนี้ skip เลยแล้วกัน โอเคฮะตรงนี้เป็นเมนูสอนเรานะฮะคุณผู้ชม สมูทตี้มันจะอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ มันจะสอนอัพ stat การแปลงร่างนะฮะ มี quest ให้ทำ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเป็นตัวละครเหรอ แล้วก็มีนู่นนี่นั่นโอเคโอเค ก่อนอื่นผมว่าเราต้องมาทำ quest ก่อนนะ ซึ่งตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวทำ quest ให้ผมได้แน่ๆแล้วผมจะแปลงร่างไงวะเนี่ยอ๋อกด E นี่ไง ซึ่งกูเลือกอะไรไม่ได้ แป๊บหนึ่ง ต้องไปจัดการวีโดนตรงไหนวะเนี่ย มัน quest ให้ผมทำตรงไหนวะคุณผู้ชมอ๋อตรงนู้นตรงนู้นมีป้ายจุดๆบอกอยู่ ป้ายใหญ่จัดๆเลยแหละ แปลงร่าง อ่ะ เดี๋ยวมันแปลงร่างตัวอะไรวะโอเคโอเคกด F เป็นงานแปลงร่างนะฮะผมไปอ่านมา แปลงร่างฟึบ โอ้จะเคโคตรเต้ โคตรเท่ครับผม อือ อือจ้ะ อือมี skill ด้วยฮะ ใช้ได้แค่ skill R ตอนเนี้ย skill อื่นต้องเลเวลสิบห้าก่อน อือช่ะโอ้โห skill แรงตีทีเดียวตายเลย ผมจัดการได้สองตัวแล้ว ฮิปบัสกากดู skill เรานี่เรามันโหดกว่าเยอะเลยฮิปบัสมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ถ้าเป็นเงินนะครับต้องต้องเราต้องเก็บเองเหรอเนี่ย เราต้องคลิกเอาอ่ะคุณผู้ชม เก็บยากด้วยว่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน เอ้ยฮิปบัสทำไมนายสู้ไม่ได้เลยวะน่ะ เดี๋ยว ทำไมกูต่อยมันไม่ตายเลยอ่ะ อ่ะ เวรกรรมละจะบอกแล้วว่า จะบอกนะว่า เน็ตจะหลุดใช่ไหมเนี่ย หรือเซิร์ฟมันค้าง ทำไมทุกคนเดินค้างอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยนี่เน็ตกลับมาละแซวว่าเมื่อกี้เน็ตของผมนี่ปิงน่าจะ ping แดกนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรสีเขียวๆมันเป็นคล้ายๆก้อนคริสตัลสีเขียวๆนะฮะ ยังโหดอะ skill มันอะ skill เดียวตายเลย รู้สึกมันจะมีระยะเวลาในการแปลงร่างด้วยนะครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นหลอดสีเขียวเนี่ยเนี่ย ถ้ามันหมดนั้นเราน่าจะคืนร่างเดิมนะ แล้วก็จะเหมือนได้เรื่อยแหละคุณผู้ชมก็ต้องรอชาร์จ โอเค quest เสร็จ ขอกลับร่างก่อน ขึ้นมาแค่เวลเดียวเองว่ะคุณผู้ชมครับ มีอะไรไม่รู้ขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ กลับร่างกดตัว F เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ ยังไม่แปลงร่าง <laughs> รอบไปที่ของเราก็จะกลายเป็นสีแดงนะผมคุณผู้ชม โอ้โห นี่ฮะ มีการอัพ stat ด้วย มี shop shop ขายอะไรวะเนี่ยน่าโอ้โห game pass ทางนั้นเลยนี่ว่ะ ไอ้คือปลายห้า random data หมายความว่าไงวะคุณผู้ชม นี่จะเป็นเอเลี่ยนของเรานะ ที่เราสามารถแปลงร่างได้ random data นี่มันหมายความว่าไงวะ โค้ด ยังไม่รู้ว่ามีโค้ดอะไรมั่ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โค้ดฟิกเหรอ เอา stat ก่อนแล้วกันนะฮะ อัพไปทาง strength ดีกว่า โอเค อัพแค่ strength นี่แหละ รู้สึกว่า quest นี้ผมต้องทำ quest นี้อย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย แล้ว shop shop มีอะไรวะ เข้าไปดูซิเขาขายอะไร shop เหมือนจะขายเอเลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้ ต้องซื้อด้วย Robux เลยเนี่ย แล้วก็ขายรถด้วยเว้ย นี่ขาย ดี เอ็น เอ เอเลี่ยน เราต้องซื้อด้วย Robux ดี เอ็น เอ เหรอ คือถ้าเราซื้อนี่เราจะได้เอเลี่ยนตัวนั้นเลยหรือเปล่าวะคุณผู้ชม เดี๋ยว ตัวนี้ตัวอะไรวะ น่าจะ อ่า เจ็ตเลหรือเปล่า ไม่แต่ผมลองซื้อสักตัวดีกว่า ตัวนี้แล้วกัน ห้า Robux มี Robux ป่าวะตอนนี้ เอ้า ไม่มี Robux แป๊บนึงขอไปเติม Robux ก่อน โอเคฮะ ผมไปเติม Robux มาแล้วครับคุณผู้ชม เติมมาร้อยกว่า Robux เอา spider monkey ดีกว่า สิบห้า Robux เอง จัดไป ไหน เรามาใช้ยังไงเนี่ย โค้ดไอเดสตอรี่หรือเปล่า หรือว่า item นี่ไงฮะ item เรามาใช้ยังไงอ่ะคุณผู้ชม เอาหรือมันต้องไปใช้ที่ไหนวะ ผมซื้อมาแล้วอ่ะ ผมทำไม่เป็นอ่ะคุณผู้ชม Help เออ Help นี่ Getting new alien แปลว่าคือเราต้องเก็บ ดี เอ็น เอ มา ใช่ฮะ เราต้องเก็บ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่อยู่ดี เอ มันเราต้องเอาไปใช้ตรงไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม ผมมีสิบ ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยฮะหรือว่าตรงนี้วะคุณผู้ชม เนี่ยเหมือนจะเป็นรังลับอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้ย ผมมีแววว่าน่าจะใช่นะฮะคุณผู้ชมฮะ มาได้เปล่าเควิน นี่ไง นี่ some new alien นี่ครับคุณผู้ชม นี่ผมมี total สิบต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เราต้องใช้เหรอ ใช้เท่าไหร่วะ ใช้ห้าแล้วกันอะ ไงต่ออ่ะ อ้าว fail คือมันต้องสุ่มเอาเหรอฮะคุณผู้ชมครับ ในการติดโอ้โห หมดแล้วผมได้เอเลี่ยนใหม่หรือเปล่า ผมไม่ได้คือเหมือนเราต้องเอา ดี เอ็น เอ มาสุ่มกับเควินนะครับผมคุณผู้ชม เมื่อกี้เหลือผมเหมือนจะเหลือโกฟิกอยู่อันหนึ่งนะ เอาเมาส์หนึ่งอ่ะเอ้ยผมมีหนึ่งอันโอกาสน้อยมาก แป๊บหนึ่ง มันได้เอเลี่ยนยากขนาดเล่นเหรอวะเนี่ย หรือมันต้องใช้ห้าวะต้องใช้ห้าแน่เลยวะ ต้องมีให้ได้ห้าอันก่อนนะคุณผู้ชมโอ้โห การหาเอเลี่ยนนี่แบบ น่าจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นเลือกตัวเอเลี่ยนให้ดีนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเอเลี่ยนหายากแน่นอนเลย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นแบบที่สนุกพอสมควรเลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เอเลี่ยนใหม่ก็ต้องใช้ความอดทนพยายามในการฟาร์มหน่อยนะครับคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากมาลองเล่นนะฮะผมจะทิ้งลิงก์แบบภายที่ใต้ล่างคลิปนี้ เอาว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคุณผู้ชมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย